ก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะจากเมื่อวานนี้
ค่ะ
วันนี้เปิดตลาดนะครับอยู่ที่ 29 บาท 83 สตางค์ถึง 29 บาท 85 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับจากปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับ 29 บาท 72 สตางค์ถึง 29 บาท 74 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะในขณะที่ราคาทองคำในตลาดโลกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอยู่ทำการซื้อขายนะคะแต่ว่าสปอตทองก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตอนนี้มีข่าวลบของทองคำเข้ามาในตลาดนะคะเรื่องของอินเดียที่จะมีการเก็บภาษีการนำเข้าทองนะคะก็ต้องจับตาในช่วงหลังจากนี้ว่าจะมีผลกดดันราคาทองคำไหมแต่ที่แน่บ้านเราเช้านี้ขึ้นมา50 บาทนะคะทองคำแท่งรับซื้อ 23,800 ขายออก 23,900 รูปพรรณรับซื้อ 23,452 ขายออก 24,300 บาทค่ะตามติดกันที่เซ็ตเด็กบ้านเรานะคะทันทีที่เปิดทำการซื้อขายเซ็ตบ้านเราปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมานะคะยืนอยู่ในแดนสีเขียวล่าสุดขึ้นมาแล้ว7จุดค่ะยืนที่ 1,447.84 จุด มูลค่าการซื้อขายคึกคักเลยนะคะเฉียด 30,000 ล้านบาทค่ะส่วนตลาดหลักทรัพย์ MAI ขึ้นมาเล็กน้อยไม่ถึงจุดนะคะยืนที่ 449.44 จุดค่ะมูลค่าการซื้อขาย 1,198 ล้านบาท10 อันดับหลักทรัพย์นะคะตัวแรก N Park นะคะ8 วันวิ่งมาแล้ว
โอ้โห
183% เช้านี้ร่วงลงมาแล้ว 7% นะคะต้องระมัดระวังการลงทุนช่วงนี้ตลาดหลักทรัพย์ออกมาเตือนหุ้นตัวเล็กตัวน้อยหลายต่อหลายตัวนะคะยืนที่ 13 สตางค์ค่ะในช่วงเช้านี้ตามมาด้วย Berry Yuger นะคะตอนนี้ก็เก็งข่าวเรื่องของการซื้อดีลของเจ้าสัวนะคะ F&N ก็จะดันให้ภาพรวมการผลิตขวดแล้วก็กระป๋องเครื่องดื่มทั้งแอลกอฮอล์และก็ non แอลกอฮอล์ของ Berry Yuger นั้นมีโอกาสที่จะผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเขาเตรียมกำลังการผลิตเพิ่มเป็น2เท่าแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการยืนยันถึงออเดอร์การรับขวดเพิ่มเติมนะคะที่แน่ๆเก็งกันเข้ามาแล้วอย่างต่อเนื่อง เช้านี้ราคาขึ้นมาอีก2บาท50 สตางค์นะคะปรับตัวขึ้นมายืนที่71 บาทค่ะ ราคาของโบรกเกอร์ล่าสุดโบรกเกอร์ให้แนวต้านไว้ที่75 บาทนะคะยูนิเวนเจอร์เช้านี้ลงไป 3% ค่ะยืนที่16บาท10 สตางค์นะคะ ทรูค่ะร่วงไป 2% กว่าๆหลังจากที่เมื่อวานนี้ร้อนแรงขึ้นมายืนอยู่เหนือ6บาทนะคะเช้านี้ลงไปที่5บาท95 สตางค์ค่ะ KTB นะคะมีการประกาศผลประกอบการออกมาภาพรวมล่าสุดยังคงขึ้นนะคะขึ้นมาอีกเกือบ 3% ค่ะอยู่ที่21บาท10 สตางค์นะคะเมื่อช่วงเช้าเห็นมีข่าวว่าทางแบงก์ชาติจะมีการขายหุ้นออกมาเป็นบางส่วนนิดหน่อยด้วยนะคะอินทัสย่อลงไป50 ตังค์ค่ะยืนที่67บาท75 สตางค์นะคะยังไปไม่ถึง70 บาทในรอบนี้ CPF ลงไป50 สตางค์อยู่ที่34 บาทค่ะสผ.หลังจากที่มีข่าวเรื่องของการลงทุน ในระยะยาว 5 ปีนะคะเม็ดเงินกว่า 25,000 ล้านบาทดูเหมือนว่าราคาก็ย่อลงมาเลยต่อเนื่องเช้านี้ลงมาอีก เกือบเปอร์เซ็นต์นะคะยืนที่162 บาทเอเชียเอวิเอชั่นเข้าเทรดในเซ็ตร้อยราคาร้อนแรงต่อเนื่องเช้านี้ขึ้นมาอีกเกือบ 4% ยืนที่5บาท85 สตางค์ค่ะส่วนไอซ์ค่ะก็ลงไป ตามกับ N Park เลยนะคะลงไป 22% ตอนนี้ยืนที่ 7 สตางค์ค่ะ
นะเอาละนะฮะก็ดัชนีหุ้นไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ปรับบวกขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ7จุดกว่าๆแต่ก็มีจังหวะที่ย่อตัวลงไปเหมือนกันนะครับจะพาไปตรวจสอบทิศทางของในครึ่งบ่ายกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับคุณมยุรีโชวิการผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณมยุรีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะคุณเบนคะดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยแล้วแนวโน้มบ่ายนี้น่าจะเป็นยังไงต่อคะ
เราคิดว่าน่าจะขยับขึ้นได้ต่อนะคะแล้วก็คงจะไปเจอแนวต้านบริเวณสำคัญเลยคือ
ค่ะ
1,450 จุดนะคะซึ่งถ้า นักลงทุนเองเนี่ยได้ติดตามนะคะในส่วนตัวสมาคมนักวิเคราะห์นะคะก็ได้มีการ คาดการณ์ก็คือในหลายๆโบรกเกอร์นะคะก็มีการคาดการณ์ว่า SET Index ปีนี้นะคะสิ้นปีซะด้วยซ้ำนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 1,450 แต่ก็แค่เดือนแรกก็จะถึงเป้าที่โบรกเกอร์หลายๆที่ด้วยกันเนี่ยประเมินเอาไว้นะคะก็เป็นจุดที่ดูน่าสนใจนะคะแล้วก็
ครับ อืม
อาจจะยังไม่ผ่านนะคะในวันนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าตรงแถวบริเวณ 1,450 จุดน่าจะเผชิญกับแรงขายทำกำไรอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
คะเพียงแต่ว่าภาพโดยรวมเนี่ยดู sentiment มันจะยังมีภาพที่ค่อนข้างจะเป็นบวกนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินบาทจริงๆแล้วเมื่อเช้านี้มีช่วงที่อ่อนค่านะคะคือ29บาท70กว่าสตางค์นะคะแต่ตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นลักษณะของการแข็งค่าอีกแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็
อืม
ตัวมาตรการของทางแบงก์ชาติของทางญี่ปุ่นเองเนี่ยจริงๆเมื่อเช้าที่ออกมานะคะ โดยรวมเนี่ยดูเหมือนดีนะคะคือหนึ่งก็คือเรื่องของการเซตนะคะหรือว่าการกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อนะคะที่ 2% เพราะว่าของเขามีปัญหาเรื่องเงินฝืดคือเงินเฟ้อติดลบนะคะ
ครับ
ต้องเรียนว่า ในแง่ของทางเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยเศรษฐกิจที่เป็นเงินเฟ้อติดลบไม่ดีนะคะคือเงินไม่หมุน
อืม
เงินเฟ้อที่บวกขึ้นไปแรงๆก็ไม่ดีอีกเพราะว่ามันร้อนแรง
ครับ
นะคะคือต้องเงินเฟ้อต้องอยู่ในจุดที่สมดุลนะคะอยู่ในระดับที่เหมาะสมเพราะนั้นเองเนี่ยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเขาเงินฝืดนะคะเขาพยายามที่จะกระตุ้นให้มันมีลักษณะของเงินที่หมุนเร็วขึ้นก็คือตั้งเป้าเป็นเงินเฟ้อ
อืม
2% แล้วก็มีการกำหนดนะคะเรื่องของการรับซื้อนะคะในส่วนตัว
ครับ
สินทรัพย์นะคะหรือว่าที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีคือมาตรการ QE นั่นแหละค่ะแต่ว่า
ค่ะ
BOJ เนี่ยจะ เรียกได้ว่ามีการออก QE นะคะแบบไม่จำกัดวงเงินซึ่งจะเริ่มในปีหน้าไม่ใช่ปีนี้
ครับ
นะคะเรียนย้ำว่าเป็นมกราคมปี 2014 คือปีหน้านั่นเองเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นจุดที่พลิกล็อกนิดนึงคือไม่มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมมาในระยะสั้นก็เลยมีเรียกว่าดาวในส่วนตัวนิเคอิก็เลยมีการปรับตัวลงมาแล้วก็ค่าเงินเยนก็มีลักษณะของการแข็งค่าแต่ว่าเราคิดว่าเทรนด์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ช่วงสั้น
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นเพียงแค่ช่วงสั้นเท่านั้นเองเพราะว่าภาพของยุโรปทางของญี่ปุ่นเนี่ยก็คงน่าจะมีเทรนด์ของการที่ค่าเงินคงจะอ่อนค่าเงิน
อืม
เยนอ่อนค่าจะมีผลอย่างไรกับตลาดไทยก็ต้องบอกว่า ถ้าเงินเยนมีลักษณะของการอ่อนค่าลงไปได้อีกเนี่ยการทำเยน carry trade มันก็จะกลับมาก็คือกู้ดอกเบี้ยต่ำกู้ในสกุลเงินที่มีแนวโน้มที่อ่อนค่าเอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นที่หรือว่าในประเทศที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งแนว
ครับ
ค่ะ
โน้มค่าเงินมีลักษณะของการแข็งค่าซึ่งตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็จะอยู่ในเรดาร์ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่านักเศรษฐศาสตร์หลายๆสำนักเองเขาก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเยนอ่อนค่าเนี่ย ประเทศที่น่าจะได้รับประโยชน์นะคะจากเรื่องของกรณีนี้เนี่ยก็คือ อินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็ประเทศไทย
ค่ะ
นะคะเพราะนั้นเองเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า มีเหตุที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นมาแล้วก็แนวโน้มเนี่ยก็ต้องเรียนจริงๆว่าภาพตลาดหุ้นไทยค่อนข้างจะดีมากเพียงแต่ว่าในช่วงสั้น
ครับ
ประเด็นเสี่ยงนะคะก็คงจะต้องตามสหรัฐอเมริกานะคะยังคงเป็นประเด็นเสี่ยงที่เราคงต้องตามดูกันทั้งในแง่ของตัวการขยายนะคะเพดานก่อนหนี้สาธารณะแล้วก็เรื่องของตัวการลดนะคะการใช้จ่ายงบประมาณนะคะที่ยังเป็นประเด็นที่จะต้องได้ข้อสรุปภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ดาวไซด์ตลาดก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าคงไม่ลึก
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่บอกว่า 1,450 จุดอาจจะไม่ผ่านในช่วงนี้นะฮะจะลงมาแนวรับประมาณเท่าไหร่ฮะ
ในช่วงสั้นวันนี้ถ้าเกิดว่ามองกันที่วันนี้เนี่ยก็คงจะอยู่ประมาณ
ครับ
1,440 1,450 จุดคงอยู่
อืม
อืม
แถวๆนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คงยังไม่ได้เกิดการลักษณะที่เป็น เขาเรียกว่าตลาดปรับฐานลง
อืม
นะคะยังไม่เห็นภาพแบบนั้นก็คงจะเป็นลักษณะการแกว่งตัวไซด์เวย์ออกด้านข้างไปนะคะแต่ว่าถ้าทะลุ
ค่ะ
1,450 จุดขึ้นไปมันก็อาจจะ เรียกได้ว่ามันอาจจะมีขยับ step ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็ต้องเรียนกับนักลงทุนว่ายิ่งขยับขึ้นสูงมากเท่าไหร่และเร็วมากเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นนักลงทุนควรจะต้องมีการขายทำกำไรบ้างนะคะเป็น step step ขึ้นไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเนื่องด้วยเวลาจำกัดนะคะคือกรอบของดัชนีจะ
ค่ะ
sideway แล้วก็น่าจะมีแรงเทขาย take profit ในช่วง 1,450 จุดนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เปิดสายนะคะขอสายเดียวแล้วกันนะคะ 023383831 ถึง 3 นะคะมาที่สายของคุณสิทธิ์เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสิทธิ์ครับเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับ BAP ต้นทุน9.45 บาทครับ
เดี๋ยวนะคะตัวไหนนะคะ
BAP ฮะ
AP ครับ
BAP นะฮะ
Asian Property นะคะ
ใช่ครับ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ครับ
9.45 บาท
ค่ะตัวเดียวนะคะ
9
กับ SMM ครับ SMM
อะไรนะคะ
ไอสยามมัลติมีเดียครับ SMM
ค่ะทุนเท่าไหร่คะ
SMM
2.34 บาทครับ
2 บาท 34 นะครับ
2 บาท 34 นะคะได้ค่ะ
ค่ะในส่วนตัว AP นะคะในช่วงสั้นคงจะแกว่งตัวด้านข้างไปก่อนนะคะเพราะว่าแนวต้าน 9.50 บาทยังไม่ผ่านนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่ากลุ่ม property ขึ้นมาแรงนะคะนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคิดว่าในช่วงสั้นคงจะรอพักฐานแล้วก็รอในเรื่องของผลประกอบการซึ่งจะประกาศกันประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะนั่นก็ ถ้าในช่วงสั้นนะคะอย่าให้หลุดนะคะเส้นค่าเฉลี่ยนะคะตรงบริเวณ9บาท25สตางค์นะคะถ้าหลุดกันตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามันอาจจะลงไปแถว9บาทได้ด้วยเหมือนกันก็
ครับ
อาจจะหาจุด stop loss นิดหนึ่งนะคะส่วน SMM นะคะก็
ค่ะ
ตัวนี้เราไม่ได้วิเคราะห์ทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะคะแล้วก็ราคาหุ้นก็แกว่งตัวไซด์เวย์ออกด้านข้างมาระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะเรามอง ช่วงสั้นนะคะอาจจะยังไม่ผ่าน2บาท30นะคะคงจะเป็นลักษณะการแกว่งตัว2บาท26จนถึง2บาท30มากกว่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีนักลงทุนฝากถามมาอีกตัวหนึ่งนะคะ SMT ทุนประมาณ12 บาทตอนนี้หน้ากระดาน11 บาทค่ะแนวโน้มเป็นยังไงคะ
ผลประกอบการยังดีอยู่นะคะเพียงแต่ในช่วงสั้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ได้รับแรงกดดันจากเรื่องของค่าเงินบาทนะคะที่มีลักษณะของการแข็งค่านะคะแต่เรา
ครับ
ค่ะ
คิดว่าตรงแนวรับ10บาท80สตางค์ไม่น่าจะหลุดนะคะยังคงเรียกว่าถือถ้าเกิดว่านักลงทุน ถือระยะยาวได้จริงๆ SMT เนี่ยจะเป็นหุ้นที่กลับมา turnaround แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรสูงสุดใหม่ในปีนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งเอสโซนะคะคือราคาไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนักลงทุนท่านนี้มีกำไรแล้วนะคะรอขายป้ายถัดไปสถานีถัดไปราคาของเอสโซน่าจะไปขายเท่าไหร่คะ
ค่ะ วันนี้จริงๆทะลุตรง10บาท40แล้วนะคะเป็นมอง12บาทเลยนะคะสำหรับตัวเอสโซนะคะ
12 บาทเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
12 บาทตอนนี้11 บาท 40นะคะ
ใช่ค่ะราคาปิดเช้านี้ค่ะ
ค่ะโอกาสที่จะไปทดสอบไฮเดิมมีไหมคะ
อืม
มีค่ะเพราะว่าเอสโซเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นที่ขึ้นมาช้าที่สุดเลยนะคะในบรรดาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีโมเมนตัมเชิงบวกมีค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถือต่อได้รอขายทำกำไรขอมาที่หุ้นที่อยู่ในกระแสข่าวนิดนึงนะคะหุ้นของบางกอกแลนด์มีการบันทึกเรื่องของภาพราคาเข้ามาเพิ่มเติมจากผู้บริหารแล้วก็ปรับราคาขึ้นมาอยู่เหนือ2
อืม
บาทเมย์แบงก์กิมเองมีมุมมองกับบีแลนด์ยังไงบ้างคะ
คือในแง่ของตัวภาพธุรกิจเนี่ยคงจะเห็นภาพ ที่จะรอความชัดเจนเนี่ยคงจะเป็นใน เรียกได้ว่า เรื่องของรถไฟฟ้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่มีประเด็นเหมือนกันว่าทางรฟม.เองเนี่ยอาจจะมีการนำเสนอนะคะให้มีการเปิดเส้นทางนี้เข้าไปที่เมืองทองนะคะแล้วก็อาจจะมีศูนย์ซ่อมรถไฟที่อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันก็ในแง่ของตัว
อืม ครับ
asset ดีกว่านะคะเพราะว่าภาพของธุรกิจของ บีแลนด์เนี่ยต้องเรียนจริงๆว่าเราพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการตอบรับนะคะแต่ว่า
ครับ อ๋อครับ
ดูกันในแง่ของตัว asset นะคะที่มีการปรับมูลค่าขึ้นมาที่ book value 2 บาทกว่าตรงนั้นมันก็เป็นจุดที่ก็ต้องเรียนว่าถ้าเกิดว่าซื้อนะคะสำหรับภาพระยะยาวๆจริงๆเนี่ยดาวไซด์นะคะก็ค่อนข้างจะจำกัดเพียงแต่ว่า
ครับ
วันนี้ถ้าสังเกตนะคะหุ้นที่เป็นลักษณะของการเก็งกำไรมาก่อนหน้านี้นะคะอย่าง
ครับ อืม
IEC ที่ฟลอร์ลง
ค่ะ
ครับ
มานะคะก็ UV ก็ลงมาเหมือนกัน
ค่ะ
อืมอืม
นะคะ ก็อาจจะต้องใช้จับจังหวะในการลงทุนนิดนึงนะคะเพราะว่า บีแลนด์เนี่ยถ้ากลับไปดูราคาปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ถึงบาท
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วแล้วก็แรงอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ตอนนี้บาท 87สตางค์นะฮะ
ใช่ค่ะก็อาจจะจับจังหวะในการเข้าลงทุนจะดีกว่านะคะ
เพราะฉะนั้นก็ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ระมัดระวังยังไม่ได้ cover เรื่องของปัจจัยพื้นฐานสั้นๆสุดท้ายคุณเบนขอหุ้นเด่นประจำวันจากเมย์แบงก์กิมเองด้วยค่ะ
วันนี้เราเลือกตัว BTS นะคะ เพราะ
BTS นะฮะ
ค่ะ
ว่าต้องเรียนว่าเรามีมุมมองที่เป็นเชิงบวกกับ
เพราะอะไรฮะ
BTS นะคะเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสที่
ค่ะ
3 ก็คือช่วงตุลาถึงธันวาเนี่ยยังเห็นภาพของการเติบโตนะคะ แล้วก็ไตรมาสที่ 4 ก็คือมกราถึงมีนาตรงนี้เนี่ยก็ยังเห็นภาพนะคะของผลประกอบการที่เติบโต Q on Q ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจากจำนวนผู้โดยสารนะคะแล้วก็จากจำนวนตู้ที่ให้บริการเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้วันที่ 24 จะมีการขึ้น XD นะคะ 16 สตางค์เราคิดว่าเงินปันผลฟรีนะคะ
ค่ะ
และการขายตัวกองทุนนะคะ Infrastructure ซึ่งเป็นกองทุนแรกของประเทศไทย 60,000 ล้านเนี่ยเราคิดว่าพอขายได้เสร็จในช่วงมีนาคมนะคะ
ครับ
BTS น่าจะมีการจ่ายเงินปันผลพิเศษให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะคะนั้นเนี่ยเอาแค่เงินปันผลอย่างเดียวนะคะ ทั้งในรอบวันที่ 24 นี้กับรอบเงินปันผลพิเศษที่จะคาดว่าน่าจะจ่ายหลังจากขายกองทุนเสร็จเนี่ยรวมๆกันแล้วประมาณ 1 บาท
ครับ
ค่ะ
Dividend yield 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าลงทุนระยะประมาณ 4-5 เดือนข้างหน้ายังไม่รวมผลประกอบการที่ดีต่อเนื่อง แล้วก็ยังไม่รวมในตัว
ค่ะ
VGI บริษัทลูกที่
กำลังจะ
เรียกได้ว่า
อืม
เข้าตลาดด้วย
ผลประกอบการก็ดี
ครับครับ
ค่ะ
ด้วย
ครับ
ค่ะตอนนี้ราคาหน้ากระดานเฉียด8บาทเข้าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาเป้าหมายเมย์แบงก์กิมเองให้กี่บาทคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราอยู่ระหว่างการปรับประมาณการนะคะ แต่ว่าราคาไม่ต่ำกว่า 8 บาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า8 บาทนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะก็
ก็เป็นหุ้นแนะนำนะฮะ BTS นะฮะ
ค่ะแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างจะไฮแล้วนะคะเพราะว่าตั้งแต่มีข่าวการจัดตั้งกองทุนราคาก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าไปมองปันผลที่อยู่ในระหว่างข้างหน้าที่ใกล้จะถึงนี้จะขึ้น XD ในเร็วๆนี้อยู่ที่ประมาณ1บาทเฉลี่ยรวมกับระหว่างการนะคะก็มองว่าถ้าลงทุนในระยะ 4-5 เดือนก็ถือว่ายังโอเคอยู่ราคาเป้าหมายที่เมย์แบงก์กิมเองจะให้ไว้คือไม่ต่ำกว่า8บาทเพราะฉะนั้นก็ลองตัดสินใจก่อนขึ้น
ครับ
XD ด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา SME เล็กคิดใหญ่ครับ
ค่ะ